وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله. روي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وإذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. رواه البخاري ومسلم.
اللهم صل على سيدنا
اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا شفيعنا شكرنا مولانا محمد. اللهم انصرنا يا أرحم الراحمين.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
وعليكم السلام تعالى وبركاته. بسم الله. الله أكبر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 . أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة. حي على الفلاح حي على الفلاح.
الله أكبر الله أكبر
อัลลอฮุอักบัร
لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الذي بشر المؤمنين بالنعيم المقيم وأنصر العاصين بالعذاب الأليم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك العليم الحكيم وأشهد سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله عبده ورسوله الكريم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي المرسل الأمين وعلى آله وأصحاب الفضل المبين. أما بعد فيا المؤمنون أوصيكم وإياي وتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذوا إلا بسلطان. صدق الله العظيم. สัตว์ที่เคารพทั้งหลาย วันศุกร์วันนี้ เป็นวันศุกร์ที่สิบเจ็ด มกราคมในขณะเดียวกัน วันนี้ตรงกับวันที่สิบหกเดือนรอญับ ฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ใครใดก็ตาม ที่ถึงเดือนรอญับ ศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกกับบรรดาพวกเราทั้งหลายว่า ให้พวกเราทั้งหลายนั้นอ่านดุอา เพื่อเป็นความสิริมงคล อัลลอฮุมมะบาริกลานาฟีรอยะบะ วะชะบานวะบิลนารอมฎอน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดประทานความจำเริญความบารอกัต ในเดือนรอญับเดือนชะบานและพวกเราทั้งหลายนั้นได้มีโอกาสได้ศีลเดือนรอมฎอน ศรัทธาทั้งหลาย เมื่อวันนี้เป็นวันที่สิบหก เราก็ยังเหลือเวลาอีกเพียง สิบวัน ก็คือยี่สิบหกค่ำลง เราเรียกเป็นค่ำของรอยับด้วยคืนของรอยับ วัน หลังจากรอยับ ก็คือศาสนาให้พวกเราทั้งหลายนั้น ถือศีลอดในวันรอยับทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อพวกเราทั้งหลายได้ลิ้มรสและเป็นการกระตุ้นเตือน ความสัมพันธ์ของพวกเราทั้งหลาย ศาสนาทั้งหลาย ธรรมดาพวกเราทั้งหลาย ให้ความสนใจ กับอิบาดะห์ กับสิ่งที่มีเกี่ยวพันกับในรุกล อิสลามห้าประการนั้น เราก็จะเห็นว่า ชะฮาดะห์ หนึ่ง ละหมาดหนึ่ง ซะกาตหนึ่งถือศีลอดหนึ่งรอฎอนเดือนหนึ่งนั้น จะมีสิ่งที่ถือได้ว่าเป็นกรณีพิเศษ เพราะสี่ประการนั้น อัลลอฮฺตะอาลาวะฮีผ่านมาลาอิกะฮ์ญิบรีล ขับตัดสัญญามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีเฉพาะละหมาดเท่านั้น ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เดินทางขึ้นไปรับ เอาสิ่งนี้มาด้วยตนเองด้วยพระองค์เอง ฉะนั้นจึงไม่แปลกเลยที่บรรดาเราทั้งหลายอ่านอัลกุรอาน ไปในสุเราะห์ที่สิบห้า อัลลอฮฺตะอาลาบอกอย่างไร อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ซุบฮานัลลซีอัสราบิอับดิฮิไลลัมมินัลมัสยิดฮิลฮารอม อิลัลมัสยิดอักศอลลซีบารักนาฮาวละฮูลินุริยะฮูมินอายาตินาอินนะฮุวะสมีอุลอาลีม แบ่งเป็นสองช่วง ช่วงแรกนั่นก็คือการอิสรา ก็คือการเดินทางในเวลาค่ำคืนของศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากนครมักกะฮ์ สู่บัยตุลมักดิสหรือมัสยิดอักซอ และหลังจากนั้นก็คือเสด็จขึ้นสู่ฟากฟ้า สู่ซิดเราะตุลมุนตะฮา เพื่อรับเอา วะฮีและเรื่องโอกาสของการละหมาดมาฉะนั้น ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เรามองด้วยหลายมิติ มิติที่หนึ่งนั่นก็คือเรื่องของชะฮาดะห์ ถ้าเรามีละหมาดในชะฮาดะห์มีตั้งหลายหลายตอน อาซานก็มีอิกอมะห์ก็มีตะชะฮุดก็มี แต่ละหมาดนั้นไม่มีข้อยกเว้นแต่ประการใด ถ้ายืนละหมาดไม่ได้ ก็นั่งละหมาด นั่งไม่ได้ละหมาดก็สามารถที่จะนอนละหมาดได้ แต่ทางนี้ใช้อิชารัตกับสายตาหรืออะไรก็ตามที่สามารถเป็นอิชารัตได้ ถือศีลอดถ้าเราทั้งหลายไม่สามารถที่จะมีกำลังวังชา หรือวัยชรา ก็ไม่ได้เป็นผลบังคับในการถือศีลอด ซะกาตเช่นเดียวกันถ้าเราไม่มีครบนิศอบไม่ครบรอบปีก็ไม่จำเป็นหนึ่งออกซะกาต ฮัจญ์นั้นแน่นอน ในข้อปลีกย่อของฮัจญ์มีเยอะ ฉะนั้นถ้าเราอีหม่านไม่แข็งแกร่งแล้วนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้น พอมันไม่เกิดขึ้นก็ไปเกี่ยวพันกับ สิ่งที่นำเรียนกันท่านทั้งหลายในสัปดาห์ที่ผ่านมาคือมีซาน ละหมาดไม่มี ซะกาตไม่มี ถือศีลอดไม่มี ฮัจญ์ไม่มีสิ่งเป็นมุนาฟะอะห์เป็นผลประโยชน์การนัสเราะห์การช่วยเหลือไม่มี และถามว่าเราจะเอาอะไรขึ้นจะสร้าง ฉะนั้นการสู่ ซิดรุลมุนตะฮากับการนำฟัรดูมาละหมาดนั้นทุกคนรับทราบว่าครั้งแรกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงลงฟัรดูละหมาดนั้นห้าสิบเวลา ท่านนบีกลับมาว่าท่านนบีอาจารย์อิสลาม ขอปักผ่อนผ่อนผันแต่ละนิดละนิดจนกระทั่งห้าเวลา แต่ก็ถามว่าการละหมาดห้าเวลาพวกทั้งหลายสามารถทำได้กี่คน นี่คือสิ่งหนึ่งที่สามารถจะวัดกันได้ ศาสนาทั้งหลาย การสู่ซิดรุลมุนตะฮาของศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ออกไปบนนอกชั้นฟ้า ออกไปนอกบนนอกบนนอกของชั้นฟ้า อัลลอฮฺตะอาลาบอกกับพวกเราทั้งหลายว่ายามะชรอนยิน วันอินส์ ชาวยินและมนุษย์ทั้งหลายนั้น ยามะวันอินอินิสตะตอตุม หากแม้สูเจ้าทั้งหลายมีความสามารถมินอักตอริสมาวาตวันอัรสามารถออกไปนอกชั้นฟ้าได้นั้นฟัมฟูซูลาตัมฟูซูอิลลาบิซุลตอน อิสลามไม่ได้ล้าหลัง นำเรียนกับท่านทั้งหลายว่าอิสลามนั้นไม่ได้ล้าหลังแต่ประการใด อัลกุรอานนั้นประทานมาทั้งหมดนั้น หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีแล้ว ปัจจุบันเราเห็นอะไร ปัจจุบันเห็นมนุษย์อวกาศเห็นไหม เห็นยานทั้งหลายที่ไปโคจรทั้งหมดทั้งหลาย ใครใดก็ตามที่มีกีฬายอดฮิตฮิต เราอยู่บ้านเราเราสามารถที่จะ ดูกีฬานั้นๆได้ ถามว่าก็ถ่ายทอดนั้นใช้ระบบอะไร ไม่ใช่เป็นการดาวเทียมหรอกหรือ ถ้าถามว่าดาวเทียมอยู่ที่ไหนอยู่ในจักรวาลไหมใช่ถูกต้องจะนอกชั้นฟ้าไหมนอกชั้นฟ้า แล้วเราเคยทราบไหมครับว่าสถานีควบคุม ยานอวกาศสถานีควบคุมดาวเทียมไทยคมมันอยู่ที่ไหน พวกเราทั้งหลายก็ไม่เคย ฉะนั้นฉะนั้นเช่นเดียวกันเรามองอีกมิติหนึ่งว่าเวลามนุษย์อวกาศก็ขึ้นไปโดนไปสู่ดวงจักรวาลเนี่ย เขาเคยเอาอาหารไปบ้างไหม เคยเอาหม้อข้าวไปบ้างไหมเอาสัมภาระอะไรไปบ้างไหมแล้วทานกับอาหารอย่างไร ถ้าเราใส่ใจนิดเดียวนั่นก็คือวิวัฒนาการในโลกดุนยานี้มันเจริญขึ้นไป จากการสกัด เอาสิ่งที่มีความจำเป็น อาหารเพียงแคปซูลเดียวเนี่ย สามารถที่บรรดาเราทั้งหลายนั้น ไม่ต้องทานอาหาร ได้ทั้งวัน เมื่อไม่มีอาหารก็ไม่ต้องขอดอฮายัต ไม่ต้องมีอุจจาระไม่มีปัสสาวะแต่สภาพการกลับมาเป็นอย่างไร มองในอีกมิติหนึ่งว่า เมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสในบททั้งหลายนั้นออกไปได้นั้น เราก็จะเห็นว่ายานอวกาศ ที่มีหมายเลขสิบเอ็ด ท่านคงทราบนะครับแต่ว่าทั้งหลายทำกันหมายเลขที่สิบเอ็ดมันขึ้นไปได้ สิบสองมันก็ขึ้นไปได้ พอสิบสามขึ้นไปไม่ได้เราก็ไปโทษว่าไอ้เลขสวยๆไอ้ lucky number สิบสามเป็นเลขที่เฮงซวยที่สุด ถามว่าเราไปโทษอะไร ทั้งทั้งสิบเอ็ดไปได้สิบสองไปได้สิบสามไปไม่ได้เราโทษอะไร ฉะนั้นฉะนั้นเช่นเดียวกันถ้าพวกเราทั้งหลายมีความสนใจถึงนิดหนึ่งเราก็ต้องมีความเชื่อมโยงไปกันอันอิสติกนาอันอิสติกอตในวิชาของอุซูลุดดีน ฉะนั้นศาสนาจึงพวกเราทั้งหลายเนี่ยวางกรอบในการประพฤติปฏิบัติ อย่ากลายเป็นคนที่ล้าหลังแล้วก็ทำอะไรไม่รู้เรื่องสักนิดหนึ่งทั้งๆที่เขาโคจรเข้าไปในโลกสุริยะจักรวาลมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่เพียงแต่ประเทศมหาอำนาจเพียงประการเดียวประเทศเล็กๆอย่างประเทศญี่ปุ่นก็สามารถจะขึ้นไปได้ ฉะนั้นสิ่งทั้งหมดทั้งปวง เราได้อะไรจากสิ่งต่างๆเหล่านี้เราได้อะไรจากรอยับ เราได้อะไรจากชะบาน ทั้งหมดทั้งปวงนั้นไปเกี่ยวข้องกับดางานศรัทธาหรืออีหม่านเป็นหลักโดยที่สุด ศรัทธาทั้งหลาย อิสลามของเราทั้งหลาย มีอัลกุรอานเป็นธรรมชีวิตไม่ใช่สิ่งที่ล้าหลัง สามารถจะหยิบเอามาตรงหนึ่งตรงใดก็ได้ ฉะนั้น รอมฎอนในเพียงอีกไม่กี่วัน รอมฎอนอีกเพียงไม่กี่วัน เราจะประพฤติตัวอย่างไรในฐานะเป็นผู้ศรัทธา ฝากไว้กับท่านทั้งหลาย ไม่ใช่ว่า ท่านทั้งหลายไม่เคยแยแสไม่เคยทำอะไรเลยแต่อย่าลืมบอกพวกเราทั้งหลายว่า เราในคณะผู้ศรัทธาควรปฏิบัติอย่างไรในรอมฎอน เป็นภาระหน้าที่ของเราทั้งหลายต้องปฏิบัติ อัลลอฮฺเป็นนังชัยฏอนรอญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมยามะชะรัลญินวัลอินส์อินิสตะตะตุมอันตัมฟุซูมินอักตอริสสมาวาติวัลอัรฎ์ ลาตัมฟุซูอิลลาบิสุลตานบารักัลลอฮุฟิลกุรอานิลอะซีมวะนะฟะนีวะอียากุมบินอาญาซินฮะกีมวะตะกับบลมินนีวะมินกุมติลาวะตะฮูอินนะฮูสมุนอะลีมอัสสลามุอะลัยกุม วะลิมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุมินาตฟัสตัฆฟิรูอินนัลฆอฟูรุรเราะฮีม
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد.
الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله البشر. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الغرر. أما بعد فيا المؤمنون أوصيكم وإياي واتقوا الله وطاعته لعلكم ترحمون. قال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وسيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.
الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر.